ค่ะพี่น้องคะวันนี้ค่ะก็ Import Farm ของเรานะคะ มีประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกวัวนะคะ ได้พบเจอ สาเหตุในการ ทำให้ลูกวัวเป็นไข้นะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ มีหนึ่งอย่างที่ ทำให้ลูกวัวสามารถเป็นไข้ได้นี่ก็คือความแฉะนะคะ ความสกปรกของคอกนะคะ ตัวนี้คือเป็น เห็นไหมคะจะเปียกๆตัวนี้เป็นวัวที่ ไม่มีแม่นะคะ เราก็เอามาเลี้ยงไว้ เป็นลูกกำพร้าก็เอามาเลี้ยงไว้ ซึ่งเป็นคอกแคบๆนะคะ ทีนี้เราเลี้ยงด้วยนมเทียมนะคะ นมชง เขาจะกินน้ำเยอะ พอกินน้ำเยอะแล้วทีนี้คอกมันเปียกมันแฉะนะคะ ก็เป็นคอกแคบๆเล็ก ๆ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะก็คือทำเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้ลูกวัวนี้ มีอาการป่วยเป็นไข้ได้นะคะ สำหรับอาการนะคะ อาการก็คือ จะหนาวหนาวสั่นตัวสั่น ขนนี่จะฟูนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ขนฟูๆค่ะ ก็ ยืนขาแข็งๆนะคะ ตัวหนาวสั่นแบบนี้ค่ะสำหรับอาการตัวต่อไปก็คือจะวิธีสังเกตนะคะ ไม่ว่าวัวเล็กหรือวัวใหญ่ หูจะเย็นนะคะ วัวเป็นไข้นี่หูจะเย็นเราจับสัมผัสดูได้นะคะ ปกติแล้วหูของวัวจะอุ่นนะคะ และอันที่3ค่ะก็คือจมูกแห้งนะคะ นี่คือลักษณะของวัวเป็นไข้ ทั้งวัวเล็กวัวใหญ่เหมือนกันค่ะ จมูกแห้ง หูเย็นนะคะ นี่ค่ะ สำหรับวิธีการรักษาค่ะ เราก็รักษาด้วย ยา ฆ่าเชื้อ และแก้ไข้นะคะ ก็ ฉีดยาหลังฉีดยาแล้วก็วันถัดมานะคะ ก็สามารถ ลงไปเที่ยวทุ่งนะคะ ไปกินหญ้าเล็มหญ้ากับเพื่อนๆที่ทุ่งนาได้แล้ว นี่ค่ะ ก็ฝากไว้นะคะพี่น้องอีกหนึ่งสาเหตุในการเลี้ยงลูกวัวนะคะ ตัวนี้ก็ยิ่งเป็นวัว โดยเฉพาะลูกวัวกำพร้านะคะ กินน้ำเยอะกินนมชง นะคะ ก็ให้ดูแลในส่วนของคอกอย่าให้เปียกแฉะนะคะ ตัวนี้คือใส่ฟางยิ่งใส่ฟางก็ยิ่งแฉะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกวัวกำพร้าจะต้องเลี้ยงในที่คอกกว้างๆนะคะ เพราะว่าเขากินน้ำเยอะให้ฉี่ไหลถ่ายเทได้ดีนะคะ ตอนนี้ก็หายเรียบร้อยนะคะ หลังจากฉีดยาไปนะคะสำหรับการรักษาของเราก็คือ ฉีดยาแก้ไข้แล้วก็ยาฆ่าเชื้อไปด้วยเผื่อคอกสกปรกได้รับเชื้อนะคะ วันนี้ Import Farm ของเราก็ฝากไว้เล็กๆน้อยๆในการดูแลลูกวัวในฟาร์มค่ะ ตัวนี้เป็นลูกชายกำพร้าแม่ที่ ได้นำมาเลี้ยงนะคะ ก็หายดีแล้วค่ะ เที่ยวทุ่งกินหญ้ากับเพื่อนๆได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ เอามาฝากเล็กๆน้อยๆเพียงแค่นี้ค่ะ ในการดูแลลูกวัวในฟาร์ม นะคะ วันนี้ก็ฝากติดตามไว้เช่นเคยค่ะเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เราเอามาฝากสำหรับคนเลี้ยงวัวนะคะ สวัสดีค่ะ